รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย และเป็นรายการที่มีบริการล่ามภาษามือ และบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกรับฟังได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพจากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิตอล
ทำอะไรก็แล้วแต่อาจจะต้องสุภาษิตก็คือก้าวหน้าต้องอย่าลืมระวังข้างหลังเนี่ยอย่างเหตุการณ์แบบนี้ครับเจอกันทุกชนชั้น ทุกทุกธุรกิจเนาะก็ทำให้ เรารู้ว่าเราทำอะไรต้องอาจต้องเตรียมตัวที่จะเจอเหตุการณ์แบบนี้อีกในอนาคต ผมว่ามันอาจจะต้องมีแบบนี้อีกครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้สตังมาพบกับผู้พิการคนหนึ่งค่ะ ที่ทำธุรกิจที่น่าสนใจมากๆเลย จะเป็นธุรกิจอะไรนั้น ไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อยากให้แนะนำตัวกับคุณผู้ชมแล้วก็ประวัติคร่าวๆสักครู่หนึ่งค่ะ
ครับผมชื่ออนันต์วงอารีครับชื่อเล่นชื่อมัดครับผม อายุ สี่สิบสาม ปีครับจบนิติศาสตร์รามคำแหงครับปัจจุบันก็มาเป็น เจ้าของธุรกิจรีสอร์ทครับชื่อคุ้มเกล้าทีคฮัทรีสอร์ทแล้วก็ ทีคฮัทคอฟฟี่ครับเป็นร้านกาแฟอยู่ด้วยข้างหน้าของโรงแรมเราครับ
ค่ะขออนุญาตเรียกพี่มัดเป็นเอ่อเป็นชื่อเล่นเลยนะคะพี่มัดคะเอออยากจะให้เล่าว่าพี่มัดความเป็นมายังไงถึงได้มาเป็นพิการทางสายตาอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม ครับ เอ่อบ้านของคุณพ่อคุณแม่ครับเป็นชาวนาครับ
ค่ะ
ก็ ออกไปเป็นหลานคนแรกครับก็ออกไปทำนาเขาด้วยแล้วก็ตกรถไถนาครับทำให้ศีรษะเราฟาดกับพื้นทำให้ประสาทตาเสื่อมครับ ครับก็เลยปัจจุบันนี้ก็เลยตาบอดสนิทครับผมครับ
อืม ค่ะแล้วจากเอ่ออดีตที่พี่มัดเนี่ยทำงานหลายๆอาชีพมาเนี่ยอะไรที่เป็นเหตุจูงใจคะทำให้พี่มัดได้มาประกอบอาชีพบริหารโรงแรมแล้วก็ร้านกาแฟคะ
ครับก็ ตอนเด็กๆเนี่ยได้มีโอกาสได้ไปแข่งกีฬาต่างประเทศนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นนักดนตรีที่ได้ไปแสดงต่างประเทศนะครับ ก็ได้ได้ไปพักโรงแรมรีสอร์ทเขาเนี่ยรู้สึกว่าของเขาเนี่ยมันสะดวกสบาย แล้วก็ปลอดภัยกับคนทุกสภาพร่างกายนะครับ
ค่ะ
ก็เลยอยากจะมีธุรกิจที่ ในเมืองไทยบ้างที่ ให้ความสะดวกสบายแล้วก็ปลอดภัยครับสำหรับคนที่จะมาใช้ ทุก ทุกสภาพร่างกายครับงั้นให้มันทั่วถึงแล้วก็เท่าเทียมกันครับ
ค่ะ
ครับ
เห็นว่าพี่มัดบอกว่าเคยเป็นนักกีฬาเนี่ยเมื่อก่อนประกอบอาชีพนักกีฬาอะไรเหรอคะ
ครับผมเล่นกีฬาประเภทโกบอลครับโกบอลนี่ก็จะมีเป็นฟุตบอลที่มีเสียงอยู่ด้านใน แล้วก็แบ่งเป็นสองฝั่ง ฝั่งละสามผู้เล่นนะครับแล้วก็
ค่ะ
ฟุตบอลที่เราเล่นเนี่ยจะมีเสียงแล้วก็ใช้มือ กลิ้งไปฝั่งตรงข้ามครับ กลิ้งไปกลิ้งมาถ้าผ่านตัวเราไปข้างหลังเนี่ยก็จะถือว่า เข้าประตูครับ กีฬาเนี่ยครับทำให้เราได้ไปต่างประเทศได้ไปออสเตรเลียได้ไปผู้ญี่ปุ่น
อืม
ครับได้ไปจีนนี้ครับ
ถือว่าพี่มัดเนี่ยก็มีประสบการณ์ทางด้านกีฬาด้วยก่อนที่จะมาประกอบเป็นเจ้าของธุรกิจใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับผม
ค่ะแล้วก็แรงบันดาลใจของพี่มัดในการทำเอ่อโรงแรมสำหรับอารยสถาปัตย์เนี่ยสตังอยากจะถามพี่มัดว่าพี่มัดมีสิ่งอำนวยความสะดวกยังไงบ้างคะสำหรับผู้พิการแล้วก็สำหรับผู้สูงอายุแล้วก็สำหรับทุกคนที่เป็นสากลนะคะ
ครับก็ผมหลบเลี่ยงพยายามจะหลบเลี่ยงไม่ให้มีสเต็ปนะครับ เช่นบ้านหลังไหนที่สามารถจะทำให้เป็นทางลาดได้ก็จะใส่ทางลาดครับเว้นแต่หลังไหนที่มันใส่ทางลาดแล้วจะไม่ปลอดภัยจะไม่สะดวกก็จะไม่ใส่ครับครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก็อยากจะถามว่าในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยที่มีการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยพี่มัดได้รับผลกระทบอะไรบ้างไหมคะกับธุรกิจของพี่มัด
ก็ได้รับมากที่สุดเลยครับ คือประกอบธุรกิจมาอย่างโรงแรมของเราเนี่ยคุ้มเกล้าทีคฮัทรีสอร์ทนะครับเปิดมาสิบเอ็ดปีละ ก็ตอนน้ำท่วมก็ผ่านมาแล้วเนาะครับ
ค่ะ
ก็ยังไม่หนักเท่านี้ครับอันนี้ถือว่าหนักมากหนักจนต้องต้องปิด กิจการไปประมาณสี่เดือนนะครับ ครับ
อืมแล้วพี่มัดมีการปรับตัวหรือว่าเปลี่ยนแปลงอะไรในธุรกิจของพี่มัดเพื่อดำรงอาชีพนี้ต่อไปไหมคะ
ครับก็ ธุรกิจของเรานี่เวลาหยุดเนี่ย เราก็ถือโอกาสที่จะ ปรับปรุงให้ ให้มันดูดูดีอยู่ตลอดนะครับก็ถือโอกาสช่วงนั้นทาสีบ้างอะไรที่มันทรุดโทรมเก่าไปบ้างก็ปรับเปลี่ยนบ้างนะครับ เป็นปรับเปลี่ยนด้วยใจจดจ่อว่ามันจะดีไหมและมันจะดีเมื่อไหร่นะครับก็ทำให้มัน ทุนที่พอจะมีอยู่บ้างก็ก็เรียบร้อย <laughs> ครับแล้วไหนต้องเลี้ยงดูแลพนักงานด้วยในช่วงที่หยุดนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่หนักมากครับครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วหลังจากที่พี่มัดมีการปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนแปลงพื้นที่ของโรงทางโรงแรมแล้วก็ทาง coffee shop เนี่ยพี่มัดเห็นว่ามีการตอบสนองกับลูกค้าได้กลับมาไหมคะหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นยังไงบ้างคะ
ครับ คือตอนที่เราทำเนี่ยทีคฮัท Coffee เนี่ยร้านกาแฟเนี่ยเราจะไม่ได้ปิดนะครับแต่ว่าเราจะไม่ได้ลูกค้าเข้าข้างใน เพราะว่าถ้าเราปิดเนี่ยหนึ่งเราเครียดมาก เราก็มันจะเหมือนจะเป็นเป็นร้างไปเนาะ เราก็ส่วนลงส่วนร้านกาแฟเนี่ยเราก็จะไม่ได้ปิดแต่ว่าจะไม่ได้ให้ลูกค้านั่งข้างในครับ
ค่ะ
ก็ซื้อกลับบ้านก็เป็นธุรกิจหนึ่งที่เราทำให้เราเครียดน้อยลงไปนิดนึงคือสามารถยังได้เจอคนบ้างครับ
ค่ะแล้วพี่มัดมีคำแนะนำหรือว่ามีแนวทางอะไรสำหรับผู้พิการที่ประกอบอาชีพและได้รับผลกระทบในช่วงโควิด สิบเก้า ในช่วงนี้บ้างคะ
ผมว่าเป็น ผมว่าทั้งคน พิการและทั้งคนปกตินะครับ
ค่ะ
อยากจะบอกว่า ทำอะไรก็แล้วแต่อาจจะต้อง เขาเรียกสุภาษิตก็คือก้าวหน้าต้องต้องอย่าลืมระวังข้างหลัง เพราะเราเนี่ยอย่างเหตุการณ์แบบนี้ครับเจอกันทุกทุกชนชั้น
ค่ะ
ทุกทุกธุรกิจเนาะก็ทำให้
ค่ะ
เรารู้ว่าเราทำอะไรต้องอาจต้องเตรียมตัวที่จะเจอเหตุการณ์แบบนี้อีกในอนาคต
ค่ะ
ผมว่ามันอาจจะต้องมีแบบนี้อีกครับ เขาให้เราเตรียมตัวไว้
ทำงานเทศบาลนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์ตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าพนักงานธุรการก็ห้าปีแล้วครับวันแรกที่มาสัมภาษณ์ก็ยังมารถไฟฟ้านะ จนวันนี้ก็ขับรถยนต์มาทำงานเองแล้วซื้อเองทุกอย่างเก็บเงินไปดาวเองผ่อนเองคือเราทำงานเราอยากได้อะไรเราซื้อเองได้เนี่ยมันภูมิใจมาก
คนพิการอยากทำงานภาครัฐ โทร หนึ่งสี่เจ็ดเก้า หนึ่งสี่เจ็ดเก้า ได้งานเข้าถึงสิทธิ์เพื่อชีวิตที่ดีกว่า
นี่คือการทำงานของทีมหมอครอบครัวฉบับย่อ ลุงสุขจู่ๆก็ปากเบี้ยวแล้วล้มลง ญาติรีบโทรหารอพสตประสานอสมอบตส่งลุงสุขไปรอพนพรับเรื่องมาเลยครับ ค่ะ ลุงสุขกลับบ้านนักกายภาพตามมาฟื้นฟู ญาติเพื่อนบ้าน อสม อบต เข้าดูแลสภาพแวดล้อม สุขเหมือนลุงสุขเพราะทุกคนก็มีทีมหมอครอบครัวได้ ติดต่อรพสตหรือโรงพยาบาลรัฐใกล้บ้าน
เคียงบ่าเคียงไหล่
ค่ะพี่มัดคะอยากจะทราบว่าในขณะที่พี่มัดเนี่ยกำลังริเริ่มทำธุรกิจเนี่ยโรงแรมแล้วก็ coffee shop เนี่ยพี่พี่มัดมีแนวทางในการริเริ่มยังไงบ้างคะ
เอ่อที่ตรงนี้เนี่ยเป็นที่ที่เป็นจัดสรรนะครับขายเป็นแปลงๆเป็นล็อกๆเล็กๆผมเนี่ยรวมซื้อจากการเดินขายลอตเตอรี่เนี่ยทีละแปลงทีละแปลงจน
ค่ะ
ปัจจุบันนี้มีหก หกแปลงนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เลยเริ่มต้นทำจากบ้านหลังที่ทำจากไม้สักทั้งหมด ทำเก้าหลังก่อนในช่วงแรกเพราะเราไม่ได้มีเงินทีเดียวเนาะเราค่อยๆทำไป
ค่ะ
แต่ด้วยใจรักไม้ก็ทำจากไม้นะครับ
ค่ะ
ตอนนั้นก็ประมาณปีห้าสอง ก็ธุรกิจดีมากจนไม่สามารถจะรองรับรับแขกที่ที่ walk in เข้ามา ได้ก็เลยเริ่มทำ ธุรกิจเพิ่มก็คือทำเป็นตึก
ค่ะ
อาคารที่พักแล้วก็ทำห้องจัดเลี้ยงเพิ่มทำห้องประชุมสัมมนาเพิ่มครับ ครับเพราะว่าเราคิดว่าถ้าห้องเราน้อยเนี่ย
ค่ะ
การบริหารมันไม่พอที่จะใช้ ไหนจะค่ารปภค่าพนักงาน ค่าดูแลความสะอาดทั่วๆไปเนี่ยมันจะไม่พอเราก็เลยต้องให้ธุรกิจมันใหญ่ขึ้นเพื่อจะได้เลี้ยงพนักงานเลี้ยงองค์กรของเราไปไปได้ครับ ครับ
ค่ะ แล้วในส่วนของโรงแรมของพี่มัดเนี่ยมีสิ่งอำนวยความสะดวกแล้วก็มีเออเห็นว่ามีห้องสัมมนาห้องจัดเลี้ยงแล้วก็ส่วนของสระว่ายน้ำใช่ไหมคะ
ครับครับใช่ครับ
ค่ะแล้วพี่มัดมีจุดเอ่อจุดประสงค์อะไรต่อจะสร้างอะไรเพิ่มเติมไหมคะหลังจากนั้นเพื่อที่จะขยายต่อไปหรือว่ายังไงต่อคะแผนในอนาคตอะค่ะ
ครับ ธุรกิจที่อยากจะขยายก็ อนาคตถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะ หาที่ดินเพิ่มเพื่อทำให้มันเป็น เป็นรายรายเดือนครับเหตุที่คิดแบบนี้ก็เพราะว่าปัจจุบันนี้มี มีสน.ฉลองกรุงแล้วก็มีโรงพยาบาลนพรัตน์
ค่ะ
ถนนคุ้มเกล้านะครับมาเปิดใกล้ๆเราสักร้อยเมตรนะครับ ทำให้ ผู้ที่ต้องการห้องพักที่เป็นแบบแบบเดือนแบบเป็นรายเดือนเนี่ยเยอะเยอะขึ้น เราก็อยากจะทำเพื่อ
ค่ะ
สร้างความแน่นอนทางธุรกิจเราไม่ทราบว่าอนาคตเนี่ยอาจจะปีสองปีอาจจะมีโรคประเภทเดียวกันหรือคล้ายๆกันแบบนี้เข้ามาอีกพอเข้ามาอีกปุ๊บธุรกิจต้องหยุด แต่คนถ้าคนพักเป็นรายเดือนเนี่ยก็ผลกระทบก็อาจจะน้อยลงไปจากนี้นิดนึงครับ
ค่ะ ค่ะ
จากที่เราเป็นขายเป็นวันเป็น สองวันสามวันนี้มันอาจจะ ผลตรงนี้กระทบตรงนี้แต่รายเดือนที่เป็นเจ้าหน้าที่ที่ต้องทำงานโรงพยาบาลทำงานเกี่ยวกับ สน.เนี่ยครับก็อาจจะต้องต้องอยู่อยู่แล้วเนาะครับก็อาจจะรับผลกระทบน้อยลงครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วในส่วนของธุรกิจ Coffee Shop อะคะพี่มัดมีเอ่อแนวทางในการบริหารงานในอนาคตยังไงบ้างคะ
ส่วนธุรกิจร้านกาแฟนี่ เป็นธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับ โรงแรมรีสอร์ทของเรานะครับอย่างผู้ที่ไม่ได้มาเข้าพักก็สามารถมานั่งดื่มกาแฟได้ก็เหมือนกับเราโฆษณาโรงแรมรีสอร์ทของเราไปไปในตัวด้วยครับวันนี้มาทานกาแฟเออที่นี่มีกาแฟ นำมาจากบนดอยช้างโดยตรง กาแฟอร่อยนะวันหลังที่บ้าน มีทำบุญมี จัดงานเลี้ยงเพื่อนฝูงมาบ้านก็ก็จะได้มาใช้ของเราครับ
อืมแสดงว่าพี่มัดก็มีตัวเอ่อมีเป็นสำหรับจัดงานเลี้ยงด้วยใช่ไหมคะ
ครับคือ ใช่ใช่ครับมีงานแต่งงานงานประชุมงานเลี้ยงรุ่นเลี้ยงอะไรเงี้ยครับเราเรารับด้วยครับ
ค่ะพี่มัดหลังจากพี่มัดเรียนจบมาเนี่ยพี่มัดทำประกอบอาชีพอะไรบ้างคะ
ครับ ครับหลังจากเรียนจบผมเรียนจบนิติศาสตร์นะ
ค่ะ
ผมก็อยากเป็นทนายความอยากเป็น ที่ปรึกษานะครับ ของบริษัทต่างๆเนี่ยไปสมัครเนี่ยก็ไม่รับรับรับแต่ให้ผมไปรับโทรศัพท์ ผมก็บอกผมไม่ไม่ถนัดครับก็เลยบีบบังคับให้เราต้องมา ประกอบธุรกิจตัวเองประกอบธุรกิจก็ฟังดูดีนะก็คือการเดินขายลอตเตอรี่ครับ ผมเดินขายลอตเตอรี่ตั้งแต่ตอนผมเรียนหนังสือตอนเรียนไม่จบเนี่ยบ้านพอดีบ้านที่บ้านเนี่ยยากจนนะครับ ต้องเรียนต้องขายลอตเตอรี่เพื่อจะเอาตังค์ส่งเราเรียนหนังสือแล้วก็ส่งน้องเรียนหนังสือด้วยเพราะผมเป็นคนโตครับ
ค่ะ ค่ะ
พอจบมา ก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราเดินขายลอตเตอรี่เนี่ยบางเดือนบางงวดมันก็ไม่หมดฝนตกฟ้าร้องก็ไม่หมด ทำยังไงดีก็เล่นดนตรีด้วยพอดีคนตาบอดเนี่ยชอบร้องเพลงชอบเล่นดนตรีก็รับเล่นดนตรีตามงานแต่งตามงานอะไร ปัญหาก็มีครับ พอรับงานไปแล้วเนี่ยรู้ว่าเราเป็นคนตาบอดกับเพื่อนผมก็ตาบอดเหมือนกันเพื่อนชื่อศักดา ตาบอดเหมือนกันพอรู้ว่าเราตาบอดบางงานก็ระงับ
ค่ะ
เพราะเหมือนกับถือว่าเอ้ยถ้าตาบอดไปเล่นในงานมันจะมันไม่ดีนะมันไม่โอเคนะอะไรแบบนี้ครับ เราเจอปัญหาเยอะๆครับ
แล้วหลังจากที่พี่มัดเจอปัญหาเหล่านั้นเนี่ยพี่มัดผ่านปัญหาเหล่านั้นมายังไงคะ
เราก็ <coughs> บอกกับตัวเองว่าเราต้องสู้นะครับพอดีคุณแม่ผมตั้งแต่ผมเป็นเด็กๆคุณแม่บอกว่า เวลามีปัญหาอะไรก็แม่ก็จะปลอบใจแม่บอกว่าประตูมีร้อยบานนะ มันต้องมีสักบานหนึ่งที่เปิดสำหรับเราครับ ผมก็เอาคำเนี้ยของคุณแม่ผมบอก แล้วก็คิดไว้ในใจเสมอว่าเราโอกาสสักวันหนึ่งมันจะต้อง ต้องเป็นของเราให้ได้ครับ ก็จนได้เงินจากการขายลอตเตอรี่นี่แหละก็เลยมาซื้อที่ตรงนี้ครับแปลงหนึ่งเล็กๆเล็กๆมันประมาณเก้าสิบวาร้อยวาประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
รวมซื้อทีละแปลงปีนี้ได้แปลงหนึ่งปีหน้าได้อีกแปลงหนึ่ง จนสามารถซื้อได้หกแปลงติดกันโดยไม่ได้ซื้อทีเดียวค่อยๆซื้อทีละแปลงครับ ครับเป็นที่มาของที่ที่ตั้งคุ้มเกล้าทีคฮัทรีสอร์ทปัจจุบันนี้ครับ
ค่ะ
ครับ
พี่มัดคะแล้วก่อนที่จะทำมาเป็นโรงแรมแบบนี้ได้พี่มัดมีอุปสรรคอะไรบ้างไหมคะในการก่อตั้งโรงแรมนี้ขึ้นมาค่ะ
คืออุปสรรคของพวกผมคนพิการเนี่ย ก็จะเป็นเรื่องเงินทุนนะครับ
ค่ะ
พอเราไปกู้เงินเนี่ยพอเขารู้ว่าเราเป็นคนตาบอดเนี่ย บางแบงค์เขาก็ให้เราถือเอกสารกลับเลยนะเราเตรียมเอกสารไปเรียบร้อยเนี่ย เหมือนกับเข้าทางนี้ก็ <laughs> ออกไปเลยประมาณอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ
จน กู้เป็นหลายแบงค์มาก จนสุดท้ายเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาเห็นว่าเราเนี่ยไปขายหวยหน้าธนาคารเขา เขาก็เลยช่วยทำเรื่องให้ให้ผม คงจะเขียนอะไรต่ออะไรไป ให้เราเนาะจนเรากู้ได้ครั้งแรก พอกู้ได้ครั้งแรกปุ๊บเราก็ ทำตามกฎตามเกณฑ์ที่เขา เขา อนุมัติมาให้เราทำตามเนาะก็ส่งตรงตรงอะไรเงี้ยจนจนเรามีเครดิต พอที่เจ้าหน้าที่จะเชื่อถือได้ก็เลยทำให้เรามีธุรกิจที่ถึงทุกวันนี้ครับ ครับ
อืมถือว่าพี่มัดก็ผ่านอุปสรรคอะไรมามากมายเลยนะคะเนี่ย
ครับครับเยอะครับ
เออแล้วพี่มัดคะอยากจะถามอีกนิดนึงค่ะว่าก่อนที่จะทำมาเป็นโรงแรมแบบนี้ได้เนี่ยหลังจากที่เจออุปสรรคต่างๆแล้วในการกู้ครั้งแรกที่พี่มัดกู้ไม่ผ่านแล้วต่อไปพี่มัดกู้ผ่านเนี่ยพี่มัดมีการจัดสรรงบประมาณในการเอามาบริหารจัดการต่อเนี่ยยังไงบ้างคะหลังจากที่กู้ที่นั่นไปแล้ว
ครับพอเรากู้ผ่านได้แล้วเนี่ยเราก็ ส่วนหนึ่งก็ใช้เงินกู้ส่วนหนึ่งก็ใช้เงินที่เราหาได้ทุกวันประจำวันเนี่ยจากการเล่นดนตรีจากการขายลอตเตอรี่
ค่ะ ค่ะ
จากการขายลอตเตอรี่ที่ขายที่เดียวก็ขายเป็นสองที่สามที่อย่างเงี้ยครับโดย จ้างคนขายด้วยขายเองด้วยภรรยาก็ช่วยขายด้วยนะครับ จากต้องตื่นตีห้าก็อาจจะต้องนอน ตีสองตีสามคือสมัยก่อนเนี่ยมันจะมีพวกร้านคาเฟ่ครับ
ค่ะ
เราก็ไม่ได้ไปเที่ยวหรอกไปขายข้างหน้านั่นแหละตีสองตีสามเขาเมามั่งอะไรบ้างเขาก็ซื้อเราเยอะเนาะ แล้วก็ตีห้าก็เตรียมตัวไปขายต่อหน้าโรงงานที่ออกกะออกเวรนะครับคือเรา เราอยากจะยืนได้ด้วยตัวเองเพราะรู้ว่าทาง
ค่ะ
ทางรัฐบาลทางอะไรไม่ไม่ได้ช่วยพวกเราอยู่แล้ว ก็ต้องต้องช่วยตัวเอง
ทำงานเทศบาล นครเจ้าพระยาสุรศักดิ์ตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าพนักงานธุรการก็ห้าปีแล้วครับวันแรกที่มาสัมภาษณ์ก็ยังมารถไฟฟ้านะ จนวันนี้ก็ขับรถยนต์มาทำงานเองแล้วซื้อเองทุกอย่างเก็บเงินไปดาวเองผ่อนเองคือเราทำงานเราอยากได้อะไรเราซื้อเองได้เนี่ยมันภูมิใจมาก
คนพิการอยากทำงานภาครัฐ โทร หนึ่งสี่เจ็ดเก้า หนึ่งสี่เจ็ดเก้า ได้งานเข้าถึงสิทธิ์เพื่อชีวิตที่ดีกว่า
นี่คือการทำงานของทีมหมอครอบครัวฉบับย่อ ลุงสุขจู่ๆก็ปากเบี้ยวแล้วล้มลง ญาติรีบโทรหารอพสตประสานอสมอบตส่งลุงสุขไปรอพนพรับเรื่องมาเลยครับ ค่ะ ลุงสุขกลับบ้านนักกายภาพตามมาฟื้นฟู ญาติเพื่อนบ้าน อสม อบตเข้าดูแลสภาพแวดล้อม สุขเหมือนลุงสุขเพราะทุกคนก็มีทีมหมอครอบครัวได้ ติดต่อรพสตหรือโรงพยาบาลรัฐใกล้บ้าน
เคียงบ่าเคียงไหล่
ค่ะหลังจากที่ปลดล็อกดาวน์ของมาตรการโควิด สิบเก้า แล้วเนี่ยพี่มัดมีนโยบายอะไรให้สอดคล้องกับนโยบาย New Normal ที่ให้คนไทยปรับตัวเข้ากับสู่สังคมในปัจจุบันบ้างคะ
ครับ อย่าง <coughs> รักษาระยะห่างทางสังคม เช่นร้านกาแฟของเราครับ
ค่ะ
เราก็พยายามจะตั้งเก้าอี้ ให้ห่างกันนะครับ ก็จากเคยได้รัก สามสิบ ท่าน สี่สิบ ท่าน ก็จะเหลือสักประมาณ สิบแปด ท่านถึง ยี่สิบ ท่านนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีลูกค้าบางท่านที่จะ <laughs> เวลามาหลายๆคนแล้วก็จะลากเก้าอี้มาหากัน อันนั้นเราก็ ก็ก็เวลาเวลาเขาลากมาเก้าอี้มาคันนี้เราก็ต้องรีบเอากลับเพื่อให้ลูกค้าคนใหม่เข้ามานี่ให้เขารู้สึกว่าเขาได้ได้ปลอดภัยนะครับ แล้วก็ลูกค้าทุกท่านที่ลุกออกจากร้านเราเนี่ยเราจะมีแอลกอฮอล์
ค่ะ
เช็ดตามเก้าอี้ตามที่เขานั่งครับ แล้วส่วนโรงแรมห้องพักของผมเนี่ย ก็จะมีเจลมีแอลกอฮอล์ให้ทุกห้องครับ
ค่ะ
ครับครับ
อยากให้พี่มัดเนี่ยแนะนำแล้วก็ ไปถึงวิธีการดูแลตัวเองในช่วงสถานการณ์แบบนี้ยังไงคะสำหรับพี่น้องคนพิการค่ะ
ครับ อยากฝากไว้สำหรับผู้พิการหรือผู้ที่ไม่พิการก็แล้วแต่นะครับ อยากจะให้ดูแลตัวเองให้ดี ออกไปข้างนอกอย่างเราคนพิการคนตาบอดนะครับ ออกไปก็อาจจะต้องไปสัมผัส
ค่ะ
สถานที่ต่างๆ ราวจับ ป้ายรถเมล์ขึ้นรถเมล์รถสาธารณะอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ก็ต้องมีแอลกอฮอล์พกติดตัวไว้ เพื่อสามารถที่เราใช้ได้ตลอดนะครับ
ค่ะ
เราก็ไม่เอา มือที่เราสัมผัสมาจับหน้าจับตาเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับครับ
ค่ะ ค่ะพี่มัดอยากให้พี่มัดฝากสถานที่แล้วก็
ครับ
location ของธุรกิจของพี่มัดให้กับคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
ครับผมผมคุ้มเกล้าทีคฮัทรีสอร์ทนะครับแล้วก็ทีคฮัทคอฟฟี่นะครับตั้งอยู่ที่เดียวกันคือคุ้มเกล้าซอยสี่ครับ
ค่ะ ค่ะพี่มัดสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณพี่มัดมากนะคะ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงท้ายรายการแล้วนะคะ วันนี้หลังจากที่สตังค์ได้ไปสัมภาษณ์พี่มัดนะคะพี่มัดเนี่ยผ่านอุปสรรคมาเยอะแยะเลยค่ะสตังค์รู้สึกชื่นชมมาก หลังจากที่พี่มัดเนี่ย เรียนจบจากคณะนิติศาสตร์มาเนี่ยแล้วพยายามจะหางานทำแต่พี่มัดเนี่ยโดนปฏิเสธงานจากทุกๆที่เลยทำให้พี่มัดทำงานไม่ตรงสายงานที่เรียนจบมาค่ะพี่มัดไปเป็นคนขายลอตเตอรี่ไปเป็นนักร้องคาเฟ่แล้วก็ไปเป็นนักกีฬาด้วยนะคะพี่มัดเนี่ยค่อยๆเก็บเงินเก็บเล็กผสมน้อยค่ะซื้อที่หนึ่งแปลงหลังจากหนึ่งแปลงก็ซื้ออีกเพิ่มเป็นหกแปลงค่ะเพื่อที่จะตามฝันของพี่มัดให้เป็นจริงพี่มัดเนี่ยไปพยายามกู้หลายๆธนาคารเลยนะคะแต่ว่าโดนธนาคารเนี่ยปฏิเสธเนื่องจากพี่มัดเป็นคนพิการค่ะ พี่มัดก็ไม่ยอมแพ้นะคะพี่มัดก็พยายามมองข้ามอุปสรรคต่างๆแล้วก็ผ่านพ้นอุปสรรคเหล่านั้นมาได้ค่ะมีคำพูดหนึ่งประโยคนะคะที่แม่พี่มัดสอนพี่มัดไว้ แม่พี่มัดได้กล่าวไว้ว่ามีประตูทั้งหมดหนึ่งร้อยบานแต่จะมีสักหนึ่งบานที่เปิดให้กับเรา มีความหมายที่ลึกซึ้งกินใจมากค่ะ สตางค์อยากให้ผู้ชมทางบ้านเก็บคำพูดนี้ไว้แล้วก็เอาไปเป็นแรงบันดาลใจในการดำเนินชีวิตในการประกอบอาชีพให้ก้าวผ่านอุปสรรคต่างๆต่อไปได้แล้วก็ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคต่างๆ สำหรับวันนี้นะคะสตางค์ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
คนทุกคนเกิดมาหนทางล้วนเป็นไปต่างๆบนทางที่เดินเรื่องราวมากมายสู่เต็มหัวใจ คนเราแม้จะแตกต่างรวยจนไม่เหมือนกัน ความเป็นคนไม่มีความต่างจะต้อง ไม่ยอมแพ้ เธอจงรู้มีฉันคู่ไป ไม่ทิ้งไกลห่าง แม้ฝนกระหน่ำฉันเคียงข้างเธอ สู้เคียงข้างกัน เคียงบ่าเคียงไหล่